เอามือวางไว้หน้าตักก่อนหนึ่งภาพแรกครับ คุณครู พร้อมฮะ หนึ่งสองสาม ประนมมือหนึ่งภาพครับ เอาละสาธุเอาคุณครูและนักเรียนเชิญฮะนักเรียนสามแถวหน้ามาด้านหน้าคุณครูแถวหน้านี้ทั้งหมดเลยคุณครูครับเชิญฮะภาพสุดท้ายนะ เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่เราได้เข้าแข่งขันระดับประเทศนะฮะวันนี้ แล้วก็ถ้าหลุดจากวันนี้ไปนะ พรุ่งนี้มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด ทีมที่จะมาแข่งชนะเลิศ ที่เหลือก็ bye bye เอาคุณครูข้างบนเวทีฮะคุณครูข้างบนเวทีครับไปนิดนึงครับ นักเรียนมาที่ด้านหน้าไม่ต้องขึ้นเวทีนักเรียนมาเข้าแถวด้านหน้า มาในไวเลยลูก อ่าแล้วมาเรียนสามแถวทั้งหญิงทั้งชายมาเลยลูกผู้หญิงอยู่ฝั่งหนึ่งผู้ชายอยู่ฝั่งหนึ่ง เป็นเกียรติกับคุณครูผู้ฝึกสอนนะครับได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะอย่างที่พระเดชพระคุณท่านฝากไว้ในตอนท้ายถ้าทีมใดได้รางวัลนะนับเป็นประวัติศาสตร์เป็นเกียรติแก่วงตระกูลด้วยนักเรียนนั่งลงลูกนักเรียนนั่งลง จันสมานจัดทีมให้หน่อยนั่งลงคุกเข่า อ่านั่งชันเข่านั่งชันเข่า เอาละแค่แค่นี้พอแค่นี้พอ เดี๋ยวเปียกพื้นเปียก เดี๋ยวกางเกงนั่งก้นเปียกเดี๋ยวพวกจะหาว่าฉี่รดกางเกงอีก เอาคุณครูครับคุณครูที่จะมาถ่ายรูปมีไหมฮะทางทางทางโซนทางซ้ายมือถ้าจะถ่ายรูปเรียนเชิญเลยนะครับให้ให้เวลาหนึ่งนาทีเร็ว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  คุณครูขา ก้าวไวๆเลยครับ <laughs> อาจารย์สมานจัดทีมให้หน่อยภาพสุดท้ายแล้วนะครับ จะได้ทำการแข่งขันตามกำหนดการเวลา เก้าโมงสิบห้านาทีนะ เอาเอาวางมือวางบนตักบนนักเรียนครับยืดตัวให้ตรง นั่งตัวตรงๆมือวางไว้บนตักครับ หนึ่งสองสามยิ้ม สิบสี่
แล้วไม่ไปนั่งเข้าแถวกับสุรัตน์เหรอ
ประนมมือหนึ่งภาพครับ
แล้วไหนสุรัตน์อยู่ไหนอ่ะ
ประนมมือค้างไว้นะหนึ่งสองสามยิ้ม
เอาไม่มีเก้าอี้ข้างในอะเหรอ
สิบสี่
ไม่มีเก้าอี้นั่ง
พร้อมนะช่างภาพ
มาตอนนั้นเขานั่งกันหมดแล้ว ก็เลยไม่ ไม่เดี๋ยวเขาก็เรียกขึ้นมา
โอเคครับกับ กับเข้าที่นั่งนะนักเรียนลูกๆกลับเข้าที่นั่ง แล้วก็คณะสงฆ์
แล้วที่นั่งหมดแล้วเหรอ
น้อมกราบ พระเดชพระคุณองค์ประธานสงฆ์ฮะ
เอาไปนั่งก่อนลูกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาเรียก
จะได้
บนเวทีก็ค่อยออกมานะ
เราก็จะได้ไปทำหน้าที่คณะกรรมการกราบพระเดชพระคุณ องค์ประธานสงฆ์ นักเรียนนั่งที่เดิมนะครับเดี๋ยวเราส่งพระเดชพระคุณองค์ประธานสงฆ์ขึ้นรถแล้วนะฮะเราจะเข้าสู่ โหมดแห่งการเตรียมตัวประกวด ซึ่งจะแนะนำ สถานที่กรรมการและบทสวดตอนนี้มาตั้งใจฟังให้ดีนะ เมื่อกี้เมื่อเมื่อวานนี้ไม่บอกนะตัดคะแนนนะ ครูตัดคะแนนเรื่อยเลย ให้มาฟังให้พร้อมๆกันครูจะบอกครั้งเดียวว่าสถานที่สวดสายหนึ่งสองสามอยู่ตรงใด คณะกรรมการมีท่านใดและบทที่สำคัญคือบทที่จะสวดในการคัดเลือกในวันนี้เราจะใช้บทใดนะห้ามมาถามตอนหลังประกาศแล้วแสดงว่าท่านไม่ฟังเลย ถ่ายรูปพระเดชพระคุณพระศรีรัตนวิมลปริญญาธรรมเก้าประโยค พุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย องค์ประธานคณะกรรมการดำเนินการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะประเภททีมห้าคนท่านผู้ในการศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมวัดชัยชนะสงครามท่านเจ้าวาดวัดชัยชนะสงครามและเป็นองค์อุปถัมภ์ที่สำคัญ เงินที่ทางราชการให้มาไม่เพียงพอต่อการจัดงานเราเนี่ย เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยอลังการนะครับเหมาะสมระดับประเทศนะครับระดับประเทศ ระดับประเทศเลยทีเดียว กราบนมัสการ น้อมกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระพรหมดิลกกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดสามพระยาองค์ประธานสงฆ์ที่ได้เมตตาต่อคณะกรรมการและคณะครูบาอาจารย์ลูกนักเรียนในคราวนี้ด้วยครับ พระเดชพระคุณพระพรหมดิลกนะครับแต่ท่านติดตามติดตามให้กำลังใจพระเดชพระคุณ เรื่อยมาถ้าถ้าเคยเอ่ยชื่อเนี่ยอะไรนะท่านก็รู้จักนะครับที่เคยต้องอันนี้ขออนุญาตกับท่านเจ้าคุณอาจารย์ เราให้ญาติโยมฟังนะครับที่ถูกคดีและก็บริสุทธิ์นะคดีสุนทรวัดของวัดสามพระยา เราเคยจะได้ยินท่านวันนี้ก็เห็นท่านแล้วนะท่านเมตตามาแล้วก็อยู่อยู่ในเรือนจำตั้งห้าปี ด้วยความบริสุทธิ์แห่งเพศพรหมจรรย์นะครับไม่ได้ประกาศถอนจากการลาสิกขายังปฏิบัติยังกับพระสงฆ์ ทุกอิริยาบถนะครับบัดนี้มนทินทั้งหลายทั้งปวงของท่าน พูดแล้ว มันมันมันตื้นตันนะ มลทินของท่านก็ บริสุทธิ์นะครับท่านก็กลับมาครองสมสมณเพศเป็นพระสงฆ์และวันนี้ที่ผมที่ผมบอกว่าผมดีใจที่สุดกับคณะกรรมการและนักเรียนแสดงความในใจก็คือที่ท่านเจ้าคุณพระศรีรัตนวิมล ท่านพระเดชคุณฝากเอาไว้เรื่องของมรดกของประเทศชาติมรดกของพระศาสนาที่พวกเรามาทำกันในวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเราดีใจที่ทุกทีมที่นั่งอยู่ตรงนี้ ความหวังอันสูงสุดคือชนะเลิศแต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นก็คือการรักษา มรดกของพระศาสนามรดกของประเทศชาติผมขออนุญาตฝากคุณครูทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับปรบมือให้ตัวเองหน่อย เอาละ นักเรียนจ๋า ถ้าเสียงไม่ดังจะไม่ประกวดนักเรียนจ๋า นักเรียนหญิงจ๋า นักเรียนชายจ๋า สบายดีไหม เอาว่าตามครูครับสบายสบาย นักเรียนหญิงสบายดีไหม นักเรียนชายสบายดีไหม นักเรียนหญิงกับนักเรียนชายสบายดีไหม ถ้าใครสบายว่าดังๆสามครั้งหนึ่งสองสาม สบายสบาย มีเสียงข้างหลังบอกจะตายจะตาย โอ้ยังไม่แข่งเลยมันจะตายแล้วจะขออนุญาตแนะนำสถานที่แข่งขันก่อนนะครับฟังให้ดีนะและจดเอาไว้ด้วยจะไม่บอกเป็นรอบที่สองระดับประถมศึกษาประเภททีมหญิงล้วนสายที่หนึ่ง สถานที่แข่งขันคือศาลาสาม ด้านหลังป้ายนี้นะครับด้านหลังป้ายนี้ศาลาสามนะ ระดับประถมศึกษาประเภททีมหญิงล้วนสายที่สองอาคารปฏิบัติธรรมชั้นหก มีลิฟต์ให้ขึ้นแต่นักเรียนไม่ต้องขึ้นลิฟต์ครับมันช้าเวลาเดินขึ้นไปบริหารปอดแล้วจะได้รอบและจะได้เข้าชิงชนะเลิศทีมใดรอขึ้นลิฟต์แบบหมดหวัง แล้วก็ประถมศึกษาทีมหญิงล้วนสายที่สาม ชั้นห้าอาคารปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกันนะครับ สายหกสายห้า อยู่อาคารปฏิบัติธรรมนะครับนักเรียนหญิงทราบแล้วเปลี่ยน นักเรียนหญิงจ๋า เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวมาถามอีกนะ ระดับประถมศึกษาประเภททีมชายล้วนครับสายที่หนึ่งสถานที่แข่งขันภายในพระอุโบสถ ใครได้สายหนึ่งภายในพระอุโบสถนี่นะครับสายมือนะถ้าไม่เห็นพระอุโบสถก็ ไม่ต้องแข่งนะ ระดับประถมศึกษาประเภททีมชายล้วนสายสองสถานที่สวดใช้ศาลาสอง ศาลาสองหลังนู้นนะครับอยู่ซ้ายมือนักเรียนนะหลังนู้นและระดับประถมศึกษาประเภททีมชายล้วนสายที่สามสถานที่แข่งขัน ศาลาห้าอยู่ตรงไหนเอ่ย ข้างหลังนี้นะฮะอยู่ด้านหลังนี้นะเดินอ้อมนะครับไม่ต้องมาเจาะ เจาะทะลุเลยด้านหลังนี้นะโอเคใครยังไม่เข้าใจเรื่องสถานที่แข่งขันบ้างครับ เอาละ เมื่อรู้สถานที่แข่งขันแล้วต่อไป จะบอกคณะกรรมการตัดสินในแต่ละสายท่านกรรมการจะได้ไปเตรียมตัวนะครับเมื่อผมแนะนำคณะกรรมการท่านเป็นพระสงฆ์ยืนขึ้นให้นักเรียนและคุณครูทุกคนเปล่งวาจาว่าสาธุดังๆถ้าเป็นฆราวาสผู้ทรงคุณวุฒิท่านยืนขึ้นพวกเราปรบมือดังๆให้ท่านด้วยนะครับ ประถมศึกษาทีมหญิงล้วนสายที่หนึ่งคณะกรรมการประกอบด้วยท่านแรกเป็นพระอาจารย์นะครับ ท่านพระอาจารย์พระมหาจตุรพัฒน์จันทปัญโย สาธุนั่นน่ะด้านหลังน่ะ กรรมการท่านที่สองเป็นผู้ทรงรู้นะครับเป็นประเดชธรรมเก้าประโยคขณะเป็นสมณเณรสังกัดวัชรสงครามเป็น อดีตที่ปรึกษากองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาฐานบกครับท่านอาจารย์พันเอกพิเศษเสน่ห์เขียวมณีครับ คนนี้นะโชคดีที่ท่านเจ้าคุณประธานสงฆ์พูดถึงเมื่อสักครู่นะ ท่านกรรมการท่านที่สามเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาไทยเป็นอาจารย์เป็นครูภาษาไทยดีเด่นนะครับท่านอาจารย์ธนาเศรษฐ์ชัชวาลทิติวัฒน์ครับ สามท่านนะครับในประถมศึกษาหญิงล้วนสายที่หนึ่งที่ศาลาสามนะครับประถมศึกษาหญิงล้วนสายที่สองนะครับท่านอาจารย์ท่านแรกเป็นปริญญาธรรมข้าประโยคเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับท่านพระอาจารย์พระมหาวิทย์อิสรานันโทครับสาธุ กรรมการท่านที่สองครับเป็นฆราวาสกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเป็นปริญญาธรรมแปดประโยคเป็นอดีตผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาฐานเรือสองสมัยท่านอาจารย์ดรสุรจิตสงสกุลครับ เนี่ยเมื่อกี้ท่านเจ้าคุณพูดถึงอยู่นะคนนี้เอง <laughs> กรรมการท่านที่สามครับประถมศึกษาทีมหญิงล้วนสายสองครับเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเป็นครูผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาไทยครับท่านอาจารย์เข็มเพชรมานะประดิษฐ์ครับ ประถมศึกษาทีมหญิงล้วนสายที่สามครับกรรมการท่านแรกเป็นพระสงฆ์ผู้ใจดีใจดีเพราะท่านฉายาวสุมโน พระอาจารย์มหานรินทร์สุมโนครับวัดเพลงครับสาธุใครได้อยู่สายนี้ยิ้มไว้ก่อนนะ กรรมการท่านที่สองเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิครับปัจจุบันเป็นผู้ในการเป็นรองผู้ในการกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบกครับท่านอาจารย์พันเอก สำราญมณีปุครับ กรรมการท่านที่สามครับ ท่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับท่านอาจารย์ราตรีวีรวัฒนโสพลครับ ท่านอาจารย์ราตรีนะครับ ประถมศึกษาทีม หญิงล้วนแนะนำไปแล้วนะครับสามสายสายหนึ่งสายสองสายสามทีนี้มาระดับประถมศึกษาประเภททีมชายล้วนครับการแข่งขันใช้ภายในพระอุโบสถกรรมการสามท่านครับท่านแรกเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเวรุราชินครับเป็นผู้เขียนหนังสืออารมณ์ดีครับท่านพระอาจารย์มหาบุญนานอากินจโนครับสาธุกับนมัสการพระอาจารย์นะครับท่านที่สองเป็น อนุศาสนาจารย์อาวุโส นะครับหัวหน้าอนุศาสนาจารย์ฐานทัพเรือสัตหีบครับเป็นปริญญาธรรมเก้าประโยคนาวาโทนาวาเอกสมปองวัฒนกุลครับ อันนี้ทหารเรือนะ กรรมการท่านที่สามนะครับเป็นปริญญาธรรมเก้าประโยคเป็นอนุศาสนาจารย์กองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาฐานบกครับท่านอาจารย์ร้อยเอกปรีชาเอียงสวัสดิ์ครับ ส่วนประถมศึกษาทีมชายล้วนสายสองครับมีกรรมการสามท่านนะครับประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิครับเป็นผู้ทรงวุฒิที่เป็นท่านที่เขียนหลักวาทศิลป์ในการใช้การประกวดและการบรรยายธรรมของกรมการศาสนาครับท่านอาจารย์สุนทรการบรรจงครับ แล้วก็ท่านอาจารย์สุนทรนี่เป็นประธานกรรมการในการประกวดบรรยายธรรมของกรมการศาสนาด้วยนะครับ ท่านอาจารย์ท่านที่สองครับเป็นผู้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับเป็นครูพิเศษด้านภาษาไทยครับท่านอาจารย์อัมพาเพชรนิธิครับ และกรรมการท่านที่สามครับเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับเป็นครูเอกภาษาไทยครับท่านอาจารย์สมานอยู่สุขสมครับ สองสายแล้วนะครับและสายที่สามสายสุดท้ายสถานที่ประกวดใช้ศาลาห้านะครับ กรรมการท่านแรกเป็นพระอาจารย์ครับเป็นผู้ทำงานด้านการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะประเภททีมห้าคนของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพครับพระอาจารย์พระครูประหลัดณัฐพลขันติโกครับ สาธุ กรรมการท่านที่สองเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิครับเป็นอดีต อนุศาสนาจารย์กองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทางอากาศครับท่านนาวาอากาศเอกเฉลิมสิริสวัสดิ์ครับ อาจารย์จดให้คะแนนอยู่อาจารย์ลืมยืนเหรอ กรรมการท่านสุดท้ายครับเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับท่านอาจารย์กุลวดีตาจันอินครับ และขอเสียงสาธุดังๆสำหรับประธานคณะกรรมการครับกราบนมัสการท่านเจ้าคุณพระศรีรัตนวิมลครับ
สาธุ
นึกว่าจะไม่สาธุแต่แล้ว วันนี้ขออนุญาตเป็นกรรมการจเรนะครับ <laughs> จะดูความเรียบร้อย เอาละอยากรู้หรือยังว่าจะสวดบทอะไรบ้างเอ่ย วันนี้วันอะไร
วันวิสาขบู
วันอาทิตย์ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเรียกว่าวันวิ
วิสาขบูชา
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าทีมใดตั้งใจว่าสวดบูชาพระพุทธเจ้าทีมนั้นจะได้ เข้ารอบในวันพรุ่งนี้ และบทที่เราจะแข่งขันในวันนี้จดและจำให้ด้วยนะไม่บอกอีกเลยนะบทแรกครับ อะระหัง อะระหังสมานะไม่ใช่อะระหังอย่างเดียวนะ บทที่สอง นะโม ให้ว่านะโมสามจบนะโมนะโมนะโม ไม่เอานะให้ว่าให้ยาวเลยนะบทที่สองนะนะบทที่สามเนื่องจากวันนี้เป็นวัน วิสาขบูชาให้ตั้งใจสวดถวายเป็นพุทธบูชานะครับบทแข่งขันบทที่สามบทอิติปิโส สวดให้ได้นะหลวงพ่อโอวาทแล้วนะอิติปิโส นะครับบทที่สี่ องค์ใด องค์ใดพระสัมพุทธ บทที่ห้าเราใช้หกบทครับบทที่ห้าบทสุปฏิปันโน นักเรียนอย่าเผลอสวดสวากขาโตขึ้นมานะตัดตกรอบเลยนะ บทที่ห้าสุปฏิปันโนและบทที่หกสุดท้ายครับสงฆ์ใด เพราะนั้นฝากคุณครูและนักเรียนกำหนดให้ดีว่าทำไมถึงสวดบทนี้และให้ตั้งใจมันต้องมีบทที่จะตัดให้นักเรียนตกรอบและบทที่สนับสนุนให้นักเรียนได้เข้ารอบนะครับ พร้อมยังเอ่ย อ่ะ ข่าวดี ก่อนที่จะแยกย้าย ย้ำอีกนิดเดียวฮะ เมื่อทีมลำดับที่หนึ่งสวดอยู่ ทีมลำดับที่สองต้องมานั่งรออย่าให้ตามนะเมื่อวานนี้ยังมีตามทีมลำดับที่หนึ่งมี เดี๋ยวจะเข้าใจผิดหาว่าทีมลำดับที่หนึ่งทีมถ้ามีทีมสวดอยู่แล้วให้ทีมที่จะสวดต่อไปมานั่งรอตามกระบวนการนะครับตามกระบวนการและวันนี้วันนี้ถวายเป็นพุทธบูชานะวันนี้ไม่มีการตัดคะแนนในบทที่เราขึ้นผิดแต่อนุญาตให้ข
ครับมีหกบท
ึ้นใหม่ สมมตินักเรียนบอกว่าสวาคาโตกรรมการบอก
อรหังสัมมา นะโมตัสสะ
you please stop ให้ขึ้นใหม่นะให้เป็นสุปฏิปันโนนะให้สุปฏิปันโนเลยนะครับวันนี้อนุโลมให้นะอนุโลมให้ด้วยความใจดีของพระเดชพระคุณนะ
อิติปิโส องค์ใด สุปฏิปันโน สุปฏิปันโน ปางเมื่อเอ้ยไม่ใช่สุปฏิปันโนก็สงฆ์ใด สุปฏิปันโนสงฆ์ใด
บอกกระซิบบอกเมื่อกี้ไม่ตัดแล้วนะ <laughs> เอาละ เอ่อนิดเดียว สถานที่ทานข้าว ที่ศาลาหนึ่งตรงศาลานี้นะครับนักเรียนแล้วก็ในรอบบริเวณพระอุโบสถขอความร่วมมือ ขวดน้ำ พลาสติกต่างๆเมื่อนักเรียนทานแล้วเอาลงในถุงดำให้ด้วย นะครับเก็บให้เรียบร้อยว่าจะได้สะอาดเมตตานะสงสารท่านเจ้าคุณหน่อยมีแต่ลูกเณร เดี๋ยวพวกเราก็ช่วยกันนะ <laughs> เอาละบัดนี้พร้อมแล้วออกขออนุญาตท่านยืนขึ้นนะฮะเดี๋ยวไหว้พระพร้อมๆกันแล้วก็ไป เข้าสถานที่แข่งขันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ โชคดีทุกคนนะลูกๆนักเรียนที่ที่จะแข่งขันก็เตรียมตัวแข่งขัน น่าจะได้สักประมาณเก้าทีมไม่เกินสิบทีมในภาคเช้าส่วนทีมลำดับที่สิบขึ้นไปก็ซ้อมๆกันอยู่นะครับ ทานทานข้าวได้ทุก เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตอนุโมทนา คณะเจ้าหน้าที่ผู้อุปถัมภ์นะครับ
เดินไปหยิบน้ำก่อน เดินไปหยิบน้ำคนละขวดน้ำเปล่า
คณะผู้อุปถัมภ์ ผู้สนับสนุนกิจกรรมการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะประเภททีมภาคระดับประเทศนะครับประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับณวัดชัยสงคราม
เดินหยิบน้ำก่อนหนึ่งขวด หยิบน้ำไปนะหยิบน้ำเปล่าตรงนั้น น้ำเปล่าหยิบน้ำเปล่ามาก่อน คนละขวดเลยหยิบมาเผื่อเพื่อนด้วยเนไป กัดหยิบน้ำเปล่าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเข้าอาหารอาหาร
กราบขอบพระคุณ
นั่นแหละลูกนั่นแหละตรงนั้นแหละหยิบมาเลยคนละขวดสองขวดหยิบมาเลย
อนุโมทนาบุญกับผู้อุปถัมภ์ ในการนำอาหารคาวหวาน มาถวายพระสงฆ์คณะกรรมการตลอดทั้งลูกๆนักเรียนในวันนี้ซึ่งประมาณ
ข้าวอยู่นี่ข้าวอยู่นี่
หนึ่งพันกว่าคนนะครับ
มาลูกเร็วเร็ว
ขอบคุณคณะกรรมการ
มาตามมา
นมัสการขอบคุณพระสิทธิสุหะ
เนหยิบมาเผื่อเพื่อนด้วยมาเข้ามาเร็วๆลูกกระจายกันเดี๋ยวเดี๋ยว
เสนีเจ้าวาดวัดพระยาสุเรน
คิวยาวไปเร็วเอาหาอาข้าว
คุณนภา
ของซีพีก็มีทางนู้นนะมีมีได้ได้หมดเลยนี่ ข้าวกระเทียมเนี่ยนี่ข้าวอะไรนี่ไปได้เลยไส้กรอกนี่ก็ได้นะไปเลือกเอาเลยลูกเลือกเอาเลยครับ อ่าหยิบเอาเลยหยิบเอาเลยไปเข้าแถวเข้าแถวเลือก เลือกเอาจะได้อะไรเลือกเลือกเอาเลยลูกหยิบเอา ทางนู้นก็มีข้าวกระเทียมนะของซีพีนะพุทโธทางนู้นน่ะนั่นน่ะป้ายแดงๆทางนู้นก็มี ใช่ทางนู้นเดินเลยเลยลูกไปเดินเลยหยิบเอาเลยต้องการอันไหนหยิบเอาเลยครับ นี่น้ำอะไรครับนี่ มะพร้าว โอเคครับ อันนี้เก๊กฮวยใช่ไหมนี่ เก๊กฮวยป่ะ ไม่รู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ เราไม่ชอบโอเคโอเค อ่าได้ข้าวแล้วมานี่ทางนี้นะลูก ไปหาที่นั่งไป ทางขวาก็ได้อ้อมไปทางขวาก็ได้เย็น
มีที่นั่งเหรอ
มีมีมี ได้ยังลูก อ่าไปเดินอ้อมไปทางขวาไปหาที่นั่งทางขวา อ่าพุทโธได้ยังข้าวกระเทียม โอเค ไปลูก ทางขวามีนี่ข้างบนนี่ข้างบนนี่ทางขวา
มันมันไม่ได้เพราะเพื่อนกำลังเปิดอยู่
เออเป็นพิธีเปิดอยู่ลุกไม่ได้ น่ะที่ว่างอยู่มีอยู่ป่ะ ขอนั่งด้วยคนนะครับได้ไหมเอ่ย อ่ะมาลูกเด็กๆมาเร็ว <laughs> นั่งตรงนี้ก็ได้เลยเตียงว่างนั่งเลยลูก
อันนี้โรงงาน
เด็กๆมานั่งด้วยเอาเอาเอาอ่ะตรงนี้ได้ลูกนั่งตรงนี้ได้เลย นั่งเลยลูกนั่งเลย เดี๋ยวเด็กๆก็มานั่งนั่งด้วยกันนี่แหละ นั่งกับครูก็ได้ปะ พุทโธ ไม่ถูกรู้ จัดนะ นั่งครูแทนก็ได้ โอเคขอครบน้ำเอามาเผื่อลูกยังโอเค วันนี้ห้ามกินน้ำเย็น แต่หลังจากเที่ยงเราค่อยกินได้ อะไรลูก ไปหยิบได้ได้อีกนะมีมีเยอะแยะเลยเดินเลือกได้ได้ทุกร้านเลยนะอันนี้เป็นโรงทาน ของพุทโธน่ากินอ่ะของพุทโธอ่ะ
เจ้าเออ
น่ากินจังเลย
ผู้ชายเราไม่มีค่าหรอ
ไม่มี
แต่เราชั้นหกนะของเราชั้นหก
ไอ้เรื่องกินไหม
ไม่ไม่ไม่ของเรา
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
เออศาลาศาลา
กูจำผิดขอโทษขอโทษ สาระหนึ่งสาระหนึ่ง
ศาลา ศาลาสอง
เออสาระสองขอโทษ
สาราทะลุลงไปอะ
กูไปกูไปจำผิดไงกูคิดว่าชั้นหก
อันนั้นของ
ของผู้หญิงเนาะเออเออ
ผู้หญิงครูอย่าไป
เหมือนที่ครูว่าแหละ เอ่อ
ดีแล้วเรากินข้าวแล้วเราไป
อรหังนะโมอิติปิโส อิติปิโสแล้วก็
เราต้องบอกเนไว้เพราะเนชอบ
อะไรนะ
แต่
อิติปิโสแล้วอะไรนะ
ย้ำเลย
องค์ใดสุปฏิปันโนสงฆ์ใด ครับมีหกบทนะ ไม่ต้องย้ำทุกคนนะลูกไม่ไม่ใช่แค่ผู้นำคนเดียวเราต้องย้ำทุกคน
จะนั่งไหวอยู่
ไหวอยู่เนาะหกบทนั่งไหวอยู่แล้วต้นพุทโธ นั่งไหวอยู่เนาะหกบท อดทนนะลูกนะ